ใครชนะรับทันที หนึ่งแสน บาทนะครับ บอกเลยว่าไฟต์นี้ตื่นเต้นมากๆนะครับ แข่งกันที่สนามช้างนะครับ สนามระดับโลกเลยนะครับ บอกเลยวัดกันไปเลยนะครับ ระหว่าง เอ เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบปะทะ RGV สองร้อยห้าสิบ นะครับ
ตั้งใจมานะ มาเจอเขาขอแก้มือเขาทักส่วนตัวผมมาเขาบอกว่าแกไม่รอดแน่เบสิกจริงๆเนี่ย เขาเตรียมแล้วเอาติดกล้องติดกล้องเป็นหลักฐานไม่จะมารอเชือดเราซึ่งก็รู้สึกแบบว่าเออตื่นเต้นเพราะว่าผ่านมาแล้วหนึ่งปีนะครับอันนี้ก็เข้าเจอกันปีที่สองนะฮะกับคันนี้ปีที่แล้วก็เป็นสีดำสวัสดีครับพี่อันนี้ปีที่แล้วสีดำใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วปีนี้เป็นสีอะไร
นี่ไง lucky เลย
ลัคกี้ที่แบบว่าโชคดีใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่รู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะโดนผมนะ
ก็ต้องลอง
ก็ต้องลองดูใช่ไหม
นายเสร็จฉันแน่
อุ้ยเขาบอกว่านายเสร็จฉันแน่แกไม่รอดแน่ได้ไหม
แกไม่รอดแน่
เอ้ยอันนี้ทางพี่บาสฟาส ไม่กล้าพูดต่อแล้วเขาเชื่อคอยแล้วผมถามว่าพร้อมหรือยังคันนี้
รถเพิ่งทำเสร็จก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ยทำเสร็จไม่เสร็จไม่รู้แต่ว่ามาถึงสนามแล้วนะ ไม่ได้แล้วนะครับ
<laughs> ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
ครั้งนี้แก้มือวางเงินเท่าเดิมไหม
แก้มือแก้มือเอาจัดไปเลยไม่กลัวอยู่แล้ว
เท่าเท่าเดิมไหมอ้าวไม่
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่กลัวจริงเหรอ
ไม่กลัว
อ้าวพี่ไม่กลัวผมก็ไม่กลัวนะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวทั้งคู่นะอันนี้อยู่ที่สนามช้างนะครับวันนี้ก็มาแข่งกับแกนั่นแหละในงาน Bridgestone นี่ก็อยู่กับบูธซูซูกิแล้วก็เนี่ยสัญลักษณ์นี้ Lucky Strike นะฮะหลายๆคนน่าจะรู้กันส่วนนี้ก็เป็น Rothmans ถ้าใครที่เกิดยุคนั้นทันยุคนั้นก็จะทราบกันดีว่านั่นแหละ Rothmans คือเป็นโลโก้ของอะไร Lucky Strike เป็นโลโก้ของอะไรก็ในยุคนั้นเขาจะเน้นแบบนั่นแหละอย่างอีกอันนึงก็นั่นแหละ Marlboro อะไรเงี้ยเป็นลายรถมอเตอร์ไซค์มีเสน่ห์คนละแบบกันอันนี้ซูซูกิเขาจะดูแบบว่าบึกบึนใหญ่กว่าดูตูดดูอะไร เอ เอส อาร์ จะเน้นแบบเรียวๆ ตูดเรียวๆแล้วก็มีรอยรอยปะ fairing นั่นแหละที่ไปล้มมาที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตนะฮะก็ขอบคุณกำลังใจนะนิ้วนิ้วเริ่มหายแล้วนิ้วผมเริ่มหายแล้วพี่
เฮ้ยงอกมาใหม่แล้วเหรอ
ใช่งอกมาแล้วโอ้ไม่ใช่หางจิ้งจกโอ้เดี๋ยวจะได้แข่งกันละสิบโมงตรงเอาพี่ก็มีกล้องเหรอผมก็มีกล้องนะ
มีมี จะได้แบบ
อะไรพี่
ดูตอนที่แซงไง
ราคาเดิมไหมที่เราคุยกันอะไปนวมอะ
จัดไป
แสนนะ
จัดไปเลย
ข้างละห้านะ
ได้
โอเคบางคนเขาถามว่าไม่ขี้โม้ไม่จ่ายกันจริงหรอกจ่ายปะล่ะครั้งที่แล้วจ่ายปะล่ะ
จ่ายดิ
เออ
โอนเลยพร้อมโอน
จะมาหาว่าโม้
พร้อมโอนพร้อมโอน
เราเล่นกันเพราะว่ารันวงการถ้าใครได้เงินตรงนี้เราก็เอาเงินไปพัฒนาพัฒนาตัวรถทั้งคู่นะฮะเชียร์คันไหนนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยว่าระหว่าง Honda เอ เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ กับ RGV สองร้อยห้าสิบ เชียร์คันไหนพี่ครับแล้วพี่บาสเชียร์คันไหนครับ
ฮะ
พี่เชียร์คันไหน
โอ้ยคันนี้อยู่แล้ว
RGV อะนะ
ใช่
ผมไม่กลัว ผมไม่กลัวครับ กลัวครับ ได้ครับ ผมไม่กลัวครับ
อยากได้กลับบ้านไม่ใช่กุญแจอยากได้รถเพราะว่านั่นแหละอันนี้คือสามาก็เมื่อกี้ที่ลองให้ดูก็ ก่อนที่จะเราจะไปขี่ลงไปขี่แบบสองร้อยห้าสิบ สองจังหวะเราต้องขี่ตัวใหญ่ก่อนใช่ปะแม่งเทียบแม่งยางโคตรดีโคตรชอบเลยเดี๋ยวผมแบนโค้งเมื่อกี้เห็นไหมเออหมดขอบเลยผมแบนเมื่อกี้จริง มั่นใจดิไม่มั่นใจได้ไงโถอยากรู้ว่านี่ยางอะไรครับพี่
อ๋อ อันนี้คือยาง
ยางอะไร
Bridgestone Battlax ตัวใหม่ครับ เอส ยี่สิบสาม ครับ
อ๋อ
ก็เป็นยางที่เรากำลังจะเปิดตัว แต่ว่า
ครับ
ตอนนี้เรานำมาให้อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็
ครับ
สื่อแล้วก็นักทดสอบต่างๆ มาลองทดสอบกันในงานนี้ก่อนครับ
อ๋อก็คือง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวดูดิผมแบนไปดิพี่ดูดิ
ใช่พี่
เนี่ยมันเป็นขุยอย่างเงี้ยบางคนเขาถามผู้ชมทางบ้านเขางงว่าเป็นขุยอย่างงี้มันดีไหมฮะหรือว่าไง
จริงๆแล้วมันมันเกิดจากการขี่ช้าเข้ามา
อ๋อแล้วมันก็แปะเข้าไป
จริงๆใช่จริง ๆ แล้วมันมันจะเวลาที่ขี่เร็วจริงๆอ่ะมันจะ
มันจะเป็นขุยแบบนี้
มันจะสลัดออกหมดเลย มันจะเรียบเหมือนกันหมดอันนี้คือตอนที่เข้ามาเราขี่ช้าความเร็วต่ำมันก็เลยสลัดไม่ออกแค่นี้เองครับ
อ๋อ ครับ อ้าวถ้าถ้าบางคนไม่รู้เห็นอย่างนี้เขานึกว่าดอกยางหมดเร็วอันนี้จริงไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวหรอขี่บนถนนไม่เป็นอย่างนี้นะอันนี้พื้น
ขี่บนถนนเนี่ยมันมันจะมันจะ
พื้นสนามมันจะไม่ยังไงฮะ
ไม่ไม่ถึงขั้นริ้วขนาดนี้อ่าเพราะว่าเพราะว่า
อ๋อ
track track บนถนนเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
track ใหม่บ้าง track เก่าบ้างครับก็พื้นผิวมันก็จะไม่เกาะเท่ากันอะไรเงี้ย
ครับ โอเค แต่สนามเขามันเป็นพื้นพิเศษสำหรับเอาไว้เกาะยางโดยเฉพาะมันก็เลยอาจจะดูนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เวลาขี่มันดูเข้าโค้งอันนี้ปกติอยู่แล้วเนาะเรื่องของยาง
ใช่ จริงๆด้วยเมื่อกี้คุยกับพี่เขาไปทีนึงเขาบอกว่าทำไมรู้สึกว่า
ใช่ มันจะมันอารมณ์ผมมันไม่ใช่มันเหมือนกับว่าตอนกำลังจะโค้งเข้าโค้งผมเชนเกียร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันจะเหมือนกับมีใครไม่รู้กระกระชากจะเข้าอ่ะ
ยางมันจะเลี้ยวอย่างเดียวเลย จะพาเลี้ยวโค้งอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ซึ่งเราซึ่งเรายังอยากยังไม่อยากเข้าตอนนั้นเรากำลังเทนิดเดียวเราก็ไม่ค่อยกล้ามากเพราะว่ารถราคามันแพงไง
อ่าครับ ใช่ครับ
อ๋อก็นี่ก็คือเกี่ยวกับยาง
ใช่จริงๆแล้วไอ้เจ้า
จิก
เอส ยี่สิบสาม เนี่ยครับจะเท้าความว่ามันพัฒนามาจาก Bridgestone Battlax เอส ยี่สิบสอง
ครับ
เอส ยี่สิบสอง เนี่ยเราได้รางวัลจาก Motorrad
ครับ
ระดับโลกชนะยางหลายๆยี่ห้อเลยเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็หลังจากนั้นผ่านประมาณสามปีเรามีตัว
ครับครับ
เอส ยี่สิบสาม เข้ามาใหม่ เอส ยี่สิบสาม
อ๋อ
เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เขาพัฒนามาใหม่ก็คือจะเป็นเนื้อยางทุกๆ segment ไอ้เจ้ายางตัวนี้นะพี่มันจะเป็นยางห้า layer นะสามเนื้อ
ยังไงนะครับ
สามเนื้อห้า layer หมายความว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยหนึ่งเนื้อ
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้หนึ่งเนื้อขอบอีกหนึ่งเนื้อ
โอเคหนึ่งสองสาม
ใช่
ผมให้ให้ผมทายแบบบ้านๆนะอันเนี้ยจะต้องแบบทนที่สุดมันจะได้หมดช้าๆ
ใช่ ใช่เพราะว่ามันวิ่งถนนวิ่งทางตรง
เพราะว่ามัน มนุษย์มนุษย์เราไม่มีใครเทโค้งตลอดเขาก็ต้องวิ่งทางตรง
ใช่ ใช่
ก็คือตรงเนี้ยจะช้าที่สุด
ใช่ครับ
ภาษาบ้านๆ
ครับ
อันนี้ก็จะหมดไวลงมานิดนึง
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือ soft ที่สุดสำหรับเอาไว้จิก
soft คือแก้มเนี่ยจะเป็น soft แล้วไอ้เจ้าตัวนี้สิ่งที่พัฒนามาใหม่ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ
ครับ ครับ
สำหรับวงการยางนะครับ
ครับ
คือปกติเนี่ยยางเมื่อไหร่ที่เราทำให้ compound มันนุ่มขึ้น
ครับ
เท่ากับว่ายางก็จะหมดเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่เจ้า เอส ยี่สิบสาม เนี่ยที่พัฒนามาจาก เอส ยี่สิบสอง เนี่ย
ครับ
จากการทดสอบของนักพัฒนาแล้วก็วิศวกรจากญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ตอนนี้เราเคลมออกมาได้แล้วว่าอายุการใช้งาน
ครับ
เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์
คำว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ของ่ายๆเลยพี่
สมมุติว่าหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยแปดกิโลอ่ะ
อ๋อ
ถ้าว่าวิ่งได้หนึ่งร้อยแปดวิ่งได้ร้อยกิโลก็กลายเป็นหนึ่งร้อยแปดกิโลแต่ยางพวกนี้มันวิ่งมันวิ่ง
โอเค
หลายพันกิโลเท่ากับว่าเราได้ระยะเพิ่มมาอีกหลายร้อยกิโล
บางคนบอกโอ้ยรถดอกยางน้อยๆมันแบบไม่เกาะจริงไหม
จริงๆแล้วดอกยางเนี่ยครับ
ดอกยางมีไว้ทำไมบางคนเขายังไม่รู้เลย
จริงๆดอกยางเนี่ยเรามีผลไว้ให้รีดน้ำครับ
หลักๆคือแหวก
แล้ว ใช่แล้วก็
ปึ๊บ
สังเกตไหมว่ายางแข่งเนี่ยมันจะเป็นยาง slick ที่มันไม่มีดอก
อ่า ครับ
ดอกเนี่ยเราไว้รีดน้ำที่เวลาวิ่งเจอบนถนน
ครับ โอเค
แต่ว่าไอ้ตัวนี้มีเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
อ่าถ้าซูมเข้ามาได้ ผมอยากให้ซูมเข้ามาดูตรงนี้
เป็นไงพี่
มันจะเป็นเหมือนเม็ดข้าวเม็ดเม็ดข้าวเห็นไหมครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับ
ตรงนี้นะฮะ ครับ
ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มีหน้าที่ช่วยรีดน้ำ
ครับ
ที่สังเกตเวลาเรา
ครับ
เวลาเราเปิดน้ำออกจากสายยางใช่แล้วเราก็กดไปนิดนึงใช่
สายยางสายยาง บีบเล็กๆปุ๊บมันน้ำจะไปเร็วขึ้นโอเค
น้ำมันจะออกเร็วขึ้น ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้คือมัน
ช่วย
ช่วยให้น้ำออกจากดอกยางเราเร็วขึ้นแล้วก็
อ๋อ
ไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยเทคโนโลยีของ Bridgestone เองครับ
ครับ
ทั้งที่เรา test มาเนี่ย
ครับ
ทั้งฝนทั้งแห้งดีกว่าเดิมทุกอย่าง
ครับ
ระยะเบรก ในการ test
ครับ
ก็สั้นลงกว่าเดิมด้วย
โอเค
ครับ
ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ
ครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนใส่ใจเรื่องยางอะเนาะ
จริงๆยางสำคัญที่สุดเลยครับเพราะว่ายางคือเป็นส่วนเดียวที่แยกระหว่างถนน
สำคัญ สำคัญสำคัญ ครับ
กับตัวรถ
แล้วแล้วผมถามแบบบ้านๆคิดว่าใช้กี่ปีควรเปลี่ยนอ่า
แนะนำจริงๆ ผมว่าประมาณ สองสาม ปีก็ควรจะต้องเปลี่ยน
โอเคครับถึงแม้ดอกจะยังไม่หมดก็แนะนำให้เปลี่ยนไว้ก่อน
ครับประมาณ ใช่ครับ ใช่ประมาณสักสามปีก็จะเปลี่ยนได้แล้วสองปีสามปีก็เปลี่ยนได้แล้ว
เพราะว่ามันอยู่ที่ความปลอดภัยนะ
ใช่คือคืออย่างอย่างคนที่ขี่รถเป็นเป็นประจำอ่ะเขาก็เปลี่ยนปีละคู่กันอยู่แล้ว
อ่าใช่
มันก็จะเปลี่ยนช่วงช่วงที่ก่อนเข้าหน้าหนาวก็ใช้งานไปต่อเรื่อยๆ
ครับ
อีกปีหนึ่งก็ มาเปลี่ยนชุดใหม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้
โอเคครับ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขับขี่ นอกจากจะเป็นตัวรถจะเป็นตัวคนขับแล้วเนี่ย
ครับ
สำคัญที่สุดคือไอ้เจ้ายางนี่แหละครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากดูเรื่องยางให้เป็นพิเศษหน่อยว่าเราชอบแบบไหน character เป็นแบบไหนแล้วก็ตัวไหนที่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 โอเค เอาง่ายๆก็ตามนั้นเลยนะฮะก็ขอบคุณพี่นะที่แบบมาให้ความรู้นะครับพี่เจมส์นะฮะ
ครับ ครับผมยินดีครับ
จาก Bridgestone นะครับเดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปแข่งต่อได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวเราต้องไปดวลกันข้างในหรือเปล่าครับ
อันนี้ ใช่ครับได้เดี๋ยวไปเจอ
เราเราต้องเชียงกันไหมครับ
ผมไม่ผมว่าผมว่าสู้แกไม่ได้ <laughs> แกนักแข่งนะฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้ชนะใช่ไหมครับ
สุดยอดแล้ว
โอ้ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย
กี้เกิดอะไรขึ้น
โอนด้วยนะโอนด้วยนะ
ไม่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ชนะเมื่อกี้ชนะ
เมื่อกี้รถผมมันวูบตรงนี้มันเร่งไม่ขึ้นอ่ะน้ำมันหมดแน่ๆเลยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันอ้างไม่ได้ไงมันใช้เป็นข้ออ้างไม่ได้
ไม่ถ้าน้ำมันหมดเป็นไรไหมน้ำมันหมดนับไหม
ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้ถ้าจะแก้มือเอาไว้ครั้งต่อไปหรือว่าครั้งนี้แพ้ก็คือแพ้
อ้าว อ้าว ไม่ใช่ไม่เมื่อกี้ก๊อกน้ำมันมันหมดไง เปิดเพิ่งเปิดก๊อก Reserve อะ
แล้วทำไมไม่เติมก่อนลงสนาม
ไม่ก๊อกแรกมันหมดอันนี้ผมก็เลยแบบเปิดเปิดก๊อกสองตรงเนี้ย
อ๋อ
น้ำมันหมด
ก้มก้มเปิดก๊อกก็เลยลืม
ไม่มันวูบไปตรงนี้แล้วผมไปเปิดตรงนู้นเพราะมันเข้าเส้นเรียบร้อยไงเข้าธงหมากรุกแล้วไง
อ๋อมันวูบ เอาตกลงตกลง
โดนผมโดนพี่
ตกลงจะจ่ายไหมเนี่ย จ่ายเปล่า
ก็ก็ต้องยอมอ่ะ
อ่าโอเคจับมือ
เฮ้ยพี่พี่บาสทำไมขี่ดีขึ้นวะ
จับมือหนึ่งจับมือหน่อย
พี่บาสทำไมขี่ดีขึ้น
อืมทำไมทำไมคือดีขึ้นเหรอ
ทำไมขี่ดีขึ้น ใช่
อาจจะติดเบอร์สามสิบสี่หรือเปล่าวิญญาณเควินชวานเข้าสิงเปล่า
สามสี่เหรอใครอ่ะสามสี่คือใครอ่ะ
สามสี่สามสี่ ฮะ
เขาคือใครสามสี่
เควินชวานไงนักแข่งซูซูกิไง
นี่เหรอจริงปะเนี่ย
จริงดิ
โอ้ยโดน โดน อาร์ จี วี สองร้อยห้าสิบแดกไม่เมื่อกี้น้ำมันผมหมดเฉยๆพี่
<laughs> เดี๋ยว
เปิดก๊อกสองเข้าใจเขาว่าเปิดก๊อกหนึ่งก๊อกสองว่าถ้าใครเล่นสองจังหวะจะเข้าใจวูบอย่างเงี้ยเรียบร้อยโดนเขาช้อนไม่ตอนแรกจะขึ้นมาช้อนเพราะว่าผมมองว่ารถผมทางตรงอ่ะเร็วกว่าใช่ไหม
เดี๋ยว เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย โอ้สุดยอด N
รถผมทางตรงเร็วกว่าใช่ไหม
เอ็น เอส อาร์ อัตราเร่งดีมากเลยเร่งดีมาก
เออก็เลย ก็เลยแบบว่ามันฉีกมาอย่างเงี้ยกำลังจะคิดว่ากูช้อนได้แล้วแบบเข้าเส้นเข้าธงหมากรุกอะที่ไหนได้โอ้โหวูบพอวูบปุ๊บหัวทิ่ม
โดนแซงเลย
โดนครับ
เขาติดแข่งทางตรงบ่อยหรือเปล่าเติมน้ำมันน้อยอ่ะ
ฮะ เออว่ะเออใช่
เออใช่เราแข่งทางตรงบ่อยเราก็เลยเติมน้ำมันไว้น้อยเพื่อจะได้ไล่เบาเราแอบโกงนิดนิดนิดแต่ว่าก็โดนเขาแดก
ไม่เป็นไร
โอ้ย
โอกาสหน้า เดี๋ยวไว้แก้มือ
พี่ตบพี่ตบอย่างเงี้ยผมเจ็บมากเลยเพราะว่ามันสะเทือนไปโดนใจ
เพราะ
สะเทือนไปโดนใจใจมันบอบช้ำอยู่
ครั้งแรกชนะครั้งนี้ก็เอาบ้างเอาคืนครับ
อันนี้ปีต่อมาเนาะ
ก็แก้มือเลยเอาเอาแก้แก้มือเลยไหมล่ะเอาใหม่เลยไหมล่ะ
ปี ฮะ เดี๋ยวขอไปซื้อน้ำมันก่อนได้ไหม
<laughs>
เวรกรรมแล้ว
โอเคกีฬามีแพ้มีชนะ
หนุก แต่เมื่อกี้ที่เขาแซงเราฟู่ฟู่นะมืออาชีพนะ
โอ้สุดยอด
บางคนจะบอกว่าสองคนนี้ทำไมขับช้าจังไม่ช้านะพยายามนะดูขอบยางว่าลงลึกไหม
ก็ โอ้ดูดูดูเลยดูเลย
ลึกไหม
ดูเลยครับ
อันนี้ยางอะไรครับเนี่ย
ยางหน้าไหม ฮะ
อันนี้ยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone รหัส อาร์ สิบเอ็ด นะฮะอันนี้ Bridgestone เขานั่นแหละให้ผมมานะครับถ้าใครอยากจะเป็นผู้สนับสนุนใน
บิดตน
ทู ที Motorbike ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะฮะอันนี้ยาง ของ Bridgestone นะฮะผมใช้ Bridgestone จบพอช่างแม่ง
ได้อยู่ดีๆก็แบบได้ตังค์
อืม
อยู่ดีๆก็ได้ตังค์แบบว่า
เครียดเด้
มาขี่รถแถมได้ตังค์อ่ะโอ้โหแม่งโคตรคุ้มเลยวันนี้ ปะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
สติกเกอร์สั่งได้นะครับ ทู ที Motorbike แผ่นละ เก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ แขนสั้น ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าแขนยาว ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สนใจทักแชทเพจมาเลยนะครับ ทู ที Motorbike วี สอง นะครับ ใส่แล้วเท่เก๋แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้จากภาพจริงๆเลยนะครับ บอกเลยถ้าชอบนะครับ ทักเลยนะ